สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง May Station ก็มีหนังของ Netflix มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ เมื่อมนุษย์ต้องตายกลายเป็นดวงวิญญาณ จะต้องผ่านด่านขุมนรกทั้ง 7 ในกำหนดเวลา 49 วัน คือ นรกแห่งบาป หลอกลวง เกียจคร้าน อยุติธรรม ทรยศ ความรุนแรง ฆาตกรรม และอกตัญญู ดวงวิญญาณที่ผ่านด่านทั้งหมดนี้ได้ จึงจะได้ไปเกิดใหม่ จากเรื่องราวของคิมจาฮง เขาได้ทำงานเป็นพนักงานดับเพลิง จาฮงได้ช่วยเหลือเด็กออกมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้ตึกหลายชั้น จนถึงแก่ความตาย จาฮงได้เจอกับเหล่าเทพผู้พิทักษ์ทั้ง 3 หรือที่เรียกว่ายมทูต ที่จะพาจาฮงไปผ่านศาลพิจารณาของขุมนรกทั้ง 7 เป็นเวลา 49 วัน และวิญญาณของจาฮงก็ได้ถูกระบุว่าเป็นสุดยอดวิญญาณ จาฮงได้ถูกพาตัวไปยังประตูสู่นรก และด่านแรกที่เขาต้องเจอก็คือ หุบเขาไฟนรก หรือนรกแห่งบาปฆาตกรรม แต่จาฮงได้บอกสามผู้พิทักษ์ว่าเขาไม่เคยทำร้ายใคร ยมทูตคังริมได้บอกว่าถ้าการกระทำของจาฮงส่งผลให้มีคนตาย นั่นก็ถือว่ามากพอที่จะเป็นความผิดของเขาแล้ว จาฮงได้ถูกพาตัวมายังนรกแห่งบาปฆาตกรรม เพื่อตัดสินความผิดของเขาต่อหน้าเทพแห่งบาปฆาตกรรม เขาได้ถูกตัดสินให้เป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะการกล่าวหาว่าเขาก่อฆาตกรรม ถือว่าปราศจากหลักฐาน จาฮงได้ถูกพามายังนรกแห่งความเกียจคร้าน ผู้ที่จะตัดสินความผิดของเขาก็คือ เทพแห่งบาปเกียจคร้าน และเขาก็ได้ถูกตัดสินให้ไม่มีความผิดอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านนรกแห่งความเกียจคร้านมาได้แล้ว ยมทูตทั้งสามก็ได้พาจาฮงมาที่ป่าแห่งใบมีด เพื่อเดินทางไปยังนรกแห่งการหลอกลวง แต่ทว่าการเดินทางผ่านป่าแห่งนี้มันไม่ได้ง่ายนัก พวกเขาต้องเจอกับผีนรก เพราะครอบครัวของจาฮงคนใดคนหนึ่งได้ตายไปแล้ว กลายเป็นวิญญาณอาฆาต เมื่อมันท่องไปบนโลกมนุษย์ ปรโลกก็จะปั่นป่วนไปด้วย และถ้าผีนรกยังก่อกวน เวลายังพุ่งไปเร็วแบบนี้ พวกเขาก็จะไปไม่ถึงศาลสุดท้าย ยมทูตคังริมได้ไปหาสาเหตุการตายของครอบครัวของจาฮงที่บนโลกมนุษย์ คังริมได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าแม่ของจาฮง เพื่อแสดงความเสียใจกับการตายของจาฮง แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ตายนั้นเป็นซูฮง น้องชายของเขา คังริมได้ตามไล่ล่าซูฮงที่ได้กลายเป็นวิญญาณอาฆาต แต่เขากลับตามไล่ล่าไม่ทัน ในขณะที่คังริมไล่ตามซูฮงอยู่นั้น กลุ่มของเฮวอนเมกก็ถูกล้อมจากผีนรก แต่เจ้านรกยอมลาได้มาช่วยพวกเขาไว้ คังริมได้ขอให้เฮวอนเมกและดักชุนไม่ให้บอกจาฮงว่าซูฮงได้ตายไปแล้ว คังริมได้ไปตามสืบที่โลกมนุษย์ ว่าทำไมซูฮงถึงได้กลายเป็นวิญญาณอาฆาต จาฮงได้ถูกพามายังศาลแห่งการหลอกลวง เพื่อตัดสินความผิดในครั้งนี้ และก็เป็นอีกครั้งที่เขาได้ถูกตัดสินให้ไม่มีความผิด คังริมได้ตามสืบจนรู้ว่าซูฮงถูกดงยอนยิงจนเกือบตายเพราะอุบัติเหตุ แต่เขากลับโดนฝังทั้งเป็น เพียงเพราะต้องการปกปิดความผิดของดงยอน ศาลต่อไปที่จาฮงต้องเจอก็คือ นรกแห่งอยุติธรรม แต่ระหว่างที่เดินทางไปนรกแห่งอยุติธรรมนั้น เฮวาเมกได้หลุดปากออกมาว่าซูฮงได้ตายกลายเป็นวิญญาณอาฆาต แต่การที่ไปยุ่งเรื่องของโลกมนุษย์มากๆ มันก็ส่งผลต่อการเดินทางไปยังศาลพิจารณาคดีต่างๆ ศาลต่อไปที่จาฮงต้องเจอก็คือศาลแห่งการหักหลัง และก็เป็นอีกครั้งที่เขาได้ถูกตัดสินให้ไม่มีความผิด คังลิมได้ไล่ตามซูฮงได้ทัน และได้ขอให้ซูฮงเลิกอาฆาตและล้างแค้น แต่ซูฮงก็ไม่สามารถเลิกอาฆาตได้ จาฮงได้ขอร้องคังลิมไม่ให้กำจัดวิญญาณของน้องชาย แต่ที่คังลิมทำได้ก็แค่พาวิญญาณของซูฮงมาที่ปรโลก และกำจัดวิญญาณอาฆาต ศาลต่อไปที่จาฮงต้องเจอ คือศาลแห่งความรุนแรง ดงยอนได้ดื่มเหล้าและเขาได้ไปหาแม่ของจาฮง เพื่อเอาแผนที่ที่ฝังศพของซูฮงไปให้ ดงยอนที่จมอยู่กับความผิดนั้น เขาได้ตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย แต่ซูฮงได้ขอร้องคังลิมให้ช่วยชีวิตของดงยอนไว้ เพื่อแลกกับการที่ซูฮงจะทำตามที่คังลิมบอกทุกอย่าง จาฮงได้ถูกศาลแห่งความรุนแรงตัดสินให้เขามีความผิดจากการใช้ความรุนแรงต่อครอบครัว แต่ดักชุนได้ขอไว้ว่าให้รวมพิจารณาคดีที่ศาลถัดไป แต่ถ้าจาฮงถูกตัดสินว่ามีความผิดในศาลสุดท้าย จาฮงก็จะโดนโทษเป็น2เท่า และยมทูตที่นำทางมาจะต้องถูกลิบอภิสิทธิ์ต่างๆในปรโลก ศาลต่อไปที่จาฮงต้องเจอ คือนรกแห่งความอกตัญญู หลังจากที่ซูฮงได้กลับมาเป็นดวงวิญญาณปกติแล้ว คังลิมได้พาซูฮงกลับมาที่ค่ายทหาร แต่เขากลับเห็นแม่ถูกทำร้าย ซูฮงได้กลายเป็นวิญญาณอาฆาตอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับรุนแรงกว่าที่ผ่านมา จาฮงได้เดินทางไปถึงนรกแห่งความอกตัญญู แต่จาฮงได้ถูกตัดสินให้มีความผิดทันที เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง จาฮงจะรอดจากคำตัดสินนี้ได้หรือไม่ ฝากเพื่อนๆติดตามภาพยนตร์เรื่อง ฝ่าเจ็ดนรกไปกับพระเจ้า ได้ที่ Netflix นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ